สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
อ่อนหัดครับผม
วันนี้เราก็กลับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยันนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในแอป thaichess Duel เช่นเคยนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณอ่อนหัดครับผมนะครับนะผู้ที่มีเรตติ้งอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ มาดูกันเลยนะครับนะวันนี้ช่างยันเล่นเป็นสีดำนะครับ คุณ อ่อนหัดก็เปิดทรงเบี้ยนะครับ ผมก็เปิดรูปร่างของ นะครับ รูปหมากนะเปิดเบี้ย ขึ้นไปแต้มตรงนี้ก็แทงเบี้ยสกัดเขาไว้นะครับกันเขาฝังสูงนะครับ ถ้าเขาฝังสูงขึ้นมาเราก็มีตัวกินนะครับนะแต่ตรงนี้ ดูแล้วนะครับ คุณอ่อนหัดก็ น่าจะเป็น ม้าเทียมนะครับนะครับ ผมก็เปิดรูปทรงของหมากเป็นรูปร่างของม้ายงขวานะครับ แต่ว่ายังเป็นกึ่งซ่อนรูปนะครับ อาจจะแปลงกายได้นะครับ แปลงกายเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เป็น อ่าเป็นม้า ม้ามังกรนะ ม้ามังกรก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้เขาขยับขุนนะครับ ผมก็ เสริมเบี้ยขึ้นไปอีกตัวหนึ่งนะครับ หวังให้เขาแทงนะ เราจะได้กินสองตอนนี้ คู่ต่อสู้เขาไม่ยอมกินแล้วก็ยังไม่ยอมแทงนะครับ ดูแล้วนะครับก็ยัง ยังไม่ได้ขวาสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะฮะ วันนี้ก็ เก็บม้านะครับ ไว้เป็นตัวสุดท้ายในการขึ้นนะครับคือรูปของหมากนะครับ แต่นี้ก็ ลองแปลงกายเป็นม้ามังกรดูบ้างนะครับนะ เขาเอาเรือมากดเราเลย แต่นี้เราก็ยังไม่ได้สนใจนะครับ เพราะว่ายังมีอีก ตั้งหลายชั้น โอ้โห เรือมาสองลำเลยนะครับ ผมก็แทงเบี้ยขึ้นไปนะครับนะฮะ หวังว่าจะเอาเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ นะตำแหน่งตรงนี้ แทงเบี้ยลิงเข้าไปนะครับ แต่นี้เขาก็เปิด ฉากนะครับ โจมตีเราละ แต่นี้ก็ ดูแล้วนะครับ เอา หมากินก็จะไม่สวยนะครับ ก็เลยเอาเบี้ยกินเข้าไปนะครับ ให้มันเป็นเบี้ยคู่นะครับ แต่มันก็จังหวะยังว่าแล้วครับนะ เขาก็จะทำลายโครงสร้างเบี้ยของเราอีกนะครับแต่นี้ก็เลยเอาเลยเรือมากดมากดไว้ แต่นี้เขากินไม่ได้นะครับ เพราะว่าขุนอยู่ตากดนะครับ โอ้โหคู่ต่อสู้นี่ใจไม่ธรรมดานะครับ โยนเม็ดเข้ามาเลย อือหือ ผมก็โยนมาก็กินแล้วครับเม็ดนะครับ แล้วเราโยนมั่งดีไหม อืม ขนเขาก็ยังไม่หลบเรานะ แต่ตรงนี้เราก็ ใช้โคนขึ้นไปนะครับเสริมกำลังพล โอ้โหเขาเปิดระเบิดหน้าบ้านเราอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย นะ ผมก็เรือมากดอีกลำนึงนะ มาช่วยๆกันไว้ก่อน แต่ตรงนี้เขาพยายามวนม้านะครับมาจับกินเบี้ยริมเราให้ได้นะฮะ อืม ขุนก็อยู่ตากดนะครับถ้าเขากินขึ้นมาเราก็กิน โอ้โหแต้มนี้ ยุ่งยิงกันไม่หมดนะครับเพื่อนๆนะแล้วม้าเขายืน เขามายืนได้ดีด้วยมาวนม้าได้สวยงามนะครับนะ ผมก็ ไม่สนใจนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ แต้มนี้ก็ ดูแล้วเสริมโคนเข้าไปเลย นะ เสริมโคนเข้าไป เข้าไปเลยนะเสริมไปก่อน แต้มนี้เขากินตัดเข้ามานะครับอือหือ เรากินจ่อม้าเอาเบี้ยกินจ่อม้าจ่อโคนด้วยทำยังไงดีอะ เอ้า เราก็เอาโคนกินเข้าไป เขาใช้โคนกินเราก็ใช้ม้ากินเข้าไป เอ้า โอ้โหเป็นรองไปเลยนะครับ โอ้โหแต้มนี้นะฮะเขาก็ ใช้เรือเข้ามาหลังบ้านเราซะแล้วนะฮะไม่ใช่หลังบ้านครับ กินเบี้ยอีกตัวแล้วนะ ผมก็เปิดวัดเลยครับวัดกับเขาเลยนะครับ แต้มนี้ก็กินสองเข้าไป นะฮะ กินสองเข้าไปแล้วก็เอาม้ากินเข้าไป อือหือ เป็นรองอะไรเนี่ยครับเนี่ย โอ้โหสองม้ากับโคนเลยเหรอ อ้าว กูต่อสู้พลาดซะละ นะพลาดซะแล้วครับ แต้มนี้ก็ เปิด เปิดลุกเข้าไปครับลุกขาดด้วยนะ กินลุกเข้าไปทีนึง อือหือ โหจะพลาดพลาดง่ายๆนะ ก็ติดม้าไม่ได้อ๋อก็ติดม้าไม่ได้นะม้าเขาขาดนะครับแต่นี้ก็ต้องเอาม้ากลับมาก่อนนะครับ ก็ ต้องเอาม้ากลับมาตีลุกเข้าไปที คู่ต่อสู้จะทำยังไงจะทิ้งม้าไหม เขาเอา ขุนมาติดม้านะครับ นะมันต้องประมาณนั้นนะเพราะโดนตีลุกอ่ะ เขาก็แลกม้ากับเราเลยนะครับ แต่ผมยังไม่อยากแลกนะครับเพราะว่าผมเสียดายนะ ผมต้องการ เก็บม้าไว้ใช้ก่อนนะครับแล้วก็เอา ต้องการต่อเรือออกก่อนดีกว่านะครับก็กลับมา แต่ตรงนี้ก็มาบังนะครับ เขายังเป็นภาระเกี่ยวกับม้าเขาอยู่นะครับม้าเขาต้องเดินนะครับ ม้าเขาต้องเดินนะเขาเดินมาแล้วนะแต่นี้ผมก็ได้โอกาสนะได้จังหวะ เอาเรือต่อเรือเข้าไปก่อนเลยนะครับนะปลดอาวุธเข้าไปก่อน แต้มนี้ก็ ต้องต่อเรือนะครับ เราต้องมี ข้างเดียวเราต้องเล่นข้างเดียวนะเล่นคนเดียวเรือ ดูนะฮะคู่ต่อสู้เขาจะไปแต้มไหนนะ แต่ก็คงไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่าอย่างไงก็ต้องต้องกินนะครับนะ ต้องแลก ไม่แลกก็ฟรีนะฮะ ตำแหน่งตรงนี้นะคุณอ่อนหัดครับผมนะ จะกินไหมครับ ใช้เวลาได้พอสมควรเลยนะครับ นะ ก็ช่างยันก็พยายาม อ๋อเขากินมานะครับเราก็กินแรกครับ ช่างยันก็พยายามจะ ทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะ หมากรุกพยายามทำให้ชมกันทุกวันนะครับ ถ้าวันไหนไม่ติดธุระก็นะ ก็ไม่ได้ทำก็ว่ากันง่ายๆนะ เนาะแต้มนี้ก็แทงม้ามานะ เราจะหนีเราจะหลบเราจะตีลุกนะฮะ ยังไงดี ตำแหน่งตรงนี้ก็ กินเข้าไปก่อนเลยครับนะ เขากิน โอ้เขาเอาม้ากินเขาเอาม้ากิน เขาเอาม้ากินครับ ผมเห็นได้ว่าด้านขวามันด้านขวามือนี่ โคนกับม้านี่มันยืนไม่สวยงามฮะก็เอา เรือเนี่ย เดี๋ยวไป จี้กินม้า โอ้โหตำแหน่งนี้ผมว่า เขาเปิดศึกใส่กับเราเลยนะ อืม เต็มนี้ดูแล้วนะ ตีลุกเข้าไปดีกว่านะ มีโอกาสได้ม้าฟรีอีกตัวนะ ดูแล้วก็ ตีลุกเข้าไปครับ แต่ก็ขึ้นมาเอาเรือตีลุกนะม้าอาจจะฟรีได้นะ ขึ้นมาไหมครับ หรือไปติดม้าข้างๆนู้น โอ้ไม่ได้ไม่ได้ต้องขึ้นมานะไม่งั้นโคนฟรีเอาอย่างนี้ก็ตีลุกเข้าไปอีก นะเอาเรือตีลุกเข้าไป โอ้เป็นจังหวะเลยนะ แบบนี้เขาให้จังหวะเรานะ ก็ต้องเอา เรือลำนี้ไปตีลุกนะครับ ขุนก็ ไปไหนไม่ได้นะฮะ อ่า จังหวะเข้าแต้มลุกนะฮะแล้วก็ม้าฟรีนะครับ ก็ตีลุกเข้าไปอีกทีนึงนะครับแล้วก็กินม้าไปก่อน นะ เอาง่ายๆไปก่อนนะครับ ค่อยๆปลดอาวุธไปนะฮะ อือหือเม็ดตัวนี้เรายืนสวยนะครับ ยังไงก็ ต้อง กินม้าเข้าไปก่อนแล้วนะครับนะ กินม้าเข้าไปก่อน อือหือจากเมื่อกี้เป็นต่อเอ้ยเป็นรองเยอะเลยนะฮะ กลับมาได้ลูกคาดนะครับ ฟื้นเลย แต้มตรงนี้เขาพยายามวนม้ามาจะตีลูกเราไหมตีลูกล้อก็ได้นะ เราก็ หาแนวทางนะ วิธีการ เผด็จศึก ให้ได้นะจะทำยังไงดี แต้มนี้ก็ เอา เรือกินเบี้ยไปก่อนนะ อ่านะครับตีลูกนะ ตีลูกเราก็หลบ อืมตำแหน่งเขาตีไม่ได้แล้วนะตีลูกไม่ได้แล้วนะ โอ้ เขาออกไปด้านข้างนะแต้มนี้ไม่ดีนะครับม้ากลับไม่ได้นะ ม้ากลับไม่ได้ทำให้เรา มีจังหวะมีโอกาส เดินเข้าไปนะแต่นี้ก็ หากำลังพลนะ เข้ามาช่วยกันก่อนหงายเข้าไป นะ ดึงเบี้ยหงายกลับเข้ามา โอ้ เขา ใช้ขุนอ้อมมาด้านนี้นะครับนะ ก็ ไม่ ไม่เป็นไรนะ เอา อ้าว ก็ทิ้งเรือเลยเหรอไอ้ทิ้งม้าเลยเหรอครับโอ้โห ดูจะยอมกับเราง่ายๆแบบนี้เองนะฮะ อือหือ อย่างว่านะเมื่อกี้ตำแหน่งม้า ม้ามันออกไม่ได้ด้วยนะครับ แต่นี้ก็ น่าจะเกมนี้น่าจะเป็นของเรานะครับเพื่อนๆนะ นะเขาเข้ามาตำแหน่งนี้ก็ได้จังหวะตีลูกคาดนะ โอ้โหเหลือห้าสิบเก้านะครับห้าสิบแปดห้าสิบเจ็ดกินแล้วครับ โอ้ไล่แต้มนี้น่าจะทันนะครับเอามาเบี้ยมาเบี้ยมาไวๆแต่ทันครับคิดว่าทันครับเบี้ยกลับมา อือหือ ยังไงยังไงไปไป ไม่ออกก็ติดได้นะโอ้โห เอา เออ นะ หลบมา เอาขยับเรือ โอ้ทันครับทันครับเพื่อนๆครับน่าจะทันครับแต้มตรงนี้นะเพราะว่าขุน โดนกักแล้วไม่ได้นับด้วยนะครับ ยังไงก็ทันครับ ไป เรือ เร่งเวลานิดนึงนะเดินเร็วนิดนึงนะ ไป เอาแต้มนี้ก็ตีลุกไป เอาขึ้นไป ขึ้นไปแล้วก็ แต้มนี้ก็ เบี้ยกินลุกจนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ นะฮะ เพื่อนๆท่านใดต้องการสนับสนุนช่องนะฮะช่างยันก็ สแกน คิว อาร์ Code นะครับก็แจ้งโดเนทมาเข้ามาได้นะครับ ช่างยันจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย